สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมดูดวงความรักคนโสดให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้สามารถดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศีนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูดวงแบบรวม คำทำนายอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วก็คำทำนายอาจจะมีสลับสับฝั่งก็ได้ระหว่างตัวตนของคุณและก็เขานะคะ ให้เพื่อนๆรับฟังเอาแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกลับไป ถ้ารับฟังแล้วไม่สบายใจไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเป็นค่าครูให้แม่หมอสามารถกด Super Thanks หรือกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ ขอไพ่สิบใบนะคะ The Hierophant Magician ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย สี่ดาบ ราชาถือถ้วย โอ้ ความเป็นคู่ของคุณขึ้นมาตั้งแต่พลังงานของคุณเลยนะคะ เด็กถือดาบ เจ็ดไม้เท้า The Moon โอ้ The Moon กับสี่ดาบขึ้นมาตรงกันเลยนะคะ พลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณอ่ะเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะนะคะ เห็นไหม The Hierophant ไพ่พระขึ้นมาใบแรกนะคะ ใจดีใจบุญชอบทำบุญชอบสร้างบุญสร้างบารมี คุณเป็นคนเก่งฉลาดสติปัญญาดีมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบหาความรู้ใส่ตัวเองตลอดบางคนนะนะคะ ใจดีมากๆเลยคุณอะนะคะ เพราะว่าไพ่แห่งความใจดีขึ้นมาเห็นไหม ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วย ความใจดี ความอ่อนโยนอ่อนหวาน คุณอะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีสภาวะอารมณ์ที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง อ่อนโยนอ่อนหวาน หนักแน่นมั่นคงอยู่ในตัวของคุณหมดเลยนะคะ บางคนคุณเป็นคนที่มีเงินนะคะ คนรวยนะคะ เห็นไหม ราชินีถือเหรียญคือความรวย มีพร้อมเพรียงทั้งหมดแล้ว มีความอุดมสมบูรณ์ มีบ้าน มีรถ มีอสังหาริมทรัพย์นะคะ บางคนนะ หรือบางคนถ้าในตอนนี้คุณคิดว่าคุณไม่ได้มีอะไรเลย ฉันไม่ได้รวยนะ อะไรประมาณนี้นะ ถ้าคุณยังไม่ได้รวยตอนนี้ ในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะรวย ถ้าในตอนนี้คุณไม่มีบ้านไม่มีรถนะคะ ในอนาคตคุณอาจจะมีบ้าน อาจจะมีรถ อาจจะมีเงินใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ใจดี แต่ภายในใจลึกๆของคุณ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ เด็กถือดาบเป็นไหม ใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ มีพลังงานลบๆใส่คุณ คุณพร้อมที่จะปกป้องตัวของคุณเอง นะคะ คุณถือโล่เอาไว้ แล้วก็ถือดาบเอาไว้ ใครมาดีคุณก็ดีตอบ ใครมาร้ายคุณก็ร้ายตอบ คุณก็สู้ คุณปกป้องตัวของคุณเองนะคะ แต่คุณน่ะไม่ได้ไปทำร้ายใครก่อนนะ นะคะ คุณก็เป็นกัลยาณมิตรกับทุกคน ถ้าใครที่มาทำร้ายคุณเท่านั้นแหละที่คุณจะตอบโต้เขา เพราะว่าคุณปกป้องตัวของคุณเองนะคะ บางคนคุณใช้ชีวิตแบบมีความสุขนะ เห็นไหม ไปเที่ยวกับเพื่อนฝูงนะคะ ใช้ชีวิตคนโสดแบบมีความสุขกายสบายใจนะคะ คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งนะ เจ็ดไม้เท้าคือคนสู้ชีวิต หนักเอาเบาสู้ สู้อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณสู้นะคะ สู้จนคุณได้รับชัยชนะ นะคะ บางคนอ่ะคุณเป็นคนที่ขยันทำงานเก่ง ถ้าไม่มีงานทำคุณจะเครียดนะคะ ชาว ลัคนาราศีพฤษภในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะพบเจอสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักนะคะ สี่ดาบแล้วก็เดอะมูน ผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักมา ความรักพัง ความรักไปต่อกันไม่ได้ ความรักคลุมเครือ ความรักที่ ไม่มีสถานะ ไม่มีชัดเจน ไม่มีความชัดเจนนะคะ คุณเครียดมากเลยในความสัมพันธ์ในครั้งนั้นนะ ทุกข์จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ สี่ดาบปางตายนะคะ ตอนนี้คุณทำใจได้แล้วนะ หลังจากที่คุณจบกับความรักมา ตอนนี้คุณทำใจได้แล้ว ตอนนี้ชีวิตของคุณมีความสุขกายสบายใจนะคะ คุณอยากจะไปเที่ยวไหนก็ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนกับฝูง นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของคุณกันนะคะ ว่าคุณจะพบเจอคนรัก แบบไหน คนใจดีหรือคนมีอีโก้หรือ เกิดในธาตุไหนราศีไหน เกิดวันอะไร เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ หกดาบ ชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณกำลังจะได้พบเจอคนคนนี้ เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้าเข้ามาแล้วนะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ให้ชีวิตของคุณมีความสุขสบายมากกว่านี้ นะคะ เมื่อเขาเข้ามาแล้วนะ เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคะ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ พร้อมที่จะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณ เข้ามาพายเรือให้คุณนั่ง เข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในครั้งนี้ไปถึงฝั่งฝันไปพร้อมๆกัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้นะคะ โอ้ คนคนนี้กับคุณเป็นคู่กัน เป็นคนรักเก่าในอดีตชาติที่ทำบุญร่วมกันมานะคะ Judgment คือไพ่แห่งคนรักเก่า ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน และก็ได้มารักกันนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้าเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ ให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาจะเป่าประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยา เป็นสามี เป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขานะคะ เขาจะไม่มีอะไรปิดบังคุณเลย เขาจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้นะคะ เก้าดาบ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว เขาจะเข้ามารักคุณ เพราะว่าพลังงานนี้คุณกับเขาเป็นคนรักเก่าในอดีตชาติของกันและกันนะคะ เมื่อได้พบได้เจอกันแล้วเนี่ยคุณกับเขาจะเอากันออกจากหัวไม่ได้ กลางคืนมานี่นอนไม่หลับคิดถึงก็นึกหากันอยู่ตลอดเวลา หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้เขาจะเข้ามาเริ่มต้นชีวิตกับคุณนะคะ หนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเขาเข้ามาแล้วเขาจะเข้ามามีความรักที่รักเดียวใจเดียวกับคุณ คนคนนี้ก็อาจจะเกิดในธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ราชาถือไม้เท้า โอ้ นะคะ คนคนนี้ก็เป็นคนที่บ้างาน ชอบทำงานนะคะ ความคิดของเขาอะ แล้วก็เขาเป็นคนที่รักคนยาก ไม่ได้รักใครง่ายๆนะคะ เขาจึงไม่ค่อยจะสนใจในเรื่องของความรัก เขาโฟกัสแต่เรื่องของการงาน และภายในความคิดของเขา เขาคิดว่า เขาอยากจะพบเจอรักแท้คู่แท้ของเขาเท่านั้น เขาไม่ได้ขวนคว้าหาใครเลยนะคะ เขาก็ทำงานของเขาไป อยู่นิ่งๆของเขาไป เขาคิดว่าเมื่อถึงเวลาคนรักที่ดีจะเข้ามาในชีวิตของเขาเองนะคะ โอ้ อะไรจะเลิศเลอ perfect ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม ขึ้นมาติดๆกันเลย ความเป็นคู่ของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดีมากๆเลย ดีใจด้วยนะ เห็นไหม คุณจะได้พบคู่ของคุณ คู่ที่คุณกับเขามีนิสัยใจคอเหมือนกันเลย เป็นคู่ที่ศีลเสมอกัน คู่บุญคู่บารมีด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม Judgment Judgment คือไพ่ที่คนรักเก่าในอดีตชาติ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บุญคู่บารมีนะคะ คุณกับเขาจะได้พบได้เจอกัน ดีใจด้วยนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะได้พบคู่ของคุณ คู่ที่คุณกับเขาจะมาอยู่เคียงข้างกัน เดินร่วมทางร่วมชีวิตไปด้วยกัน อยู่เคียงข้างกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรคนละอันเห็นไหม อยู่เคียงข้างกันตลอดไปจนถึงแก่ถึงเฒ่านะคะ เอาไว้ใกล้ๆกันนี้นะคะ ความเป็นคู่ของคุณเกิดขึ้นนะคะ The Star โอ้ คนคนนี้เป็นคนที่โดดเด่น มีหน้ามีตาทางสังคม เป็นคนที่มีเสน่ห์ จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน จิตใจดี คนคนนี้นะ คนคนนี้เขาอาจจะเคยอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ ว่าขอให้ได้พบได้เจอความรักที่ดี คู่แท้ รักแท้ ที่จะมาอยู่เคียงข้างเขา อยู่กับเขาไปตลอดชีวิตด้วยเถิด อะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะ หรือบางคนคุณด้วยนะ คุณอาจจะเคยอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ก็ได้นะคะ ขอให้พบเจอรักแท้คู่แท้ คุณก็จะได้พบแล้วก็คือเขานะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามายึดติดผูกติดอยู่ที่คุณ เขาจะไม่ไปไหนจากคุณ หัวใจของเขาทั้งดวงเขาจะหยุดอยู่ที่คุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ The Empress โอ้ ไพ่ The Empress เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีมากบอกได้เลยนะคะ ใจดีมีเมตตาจิตใจโอบอ้อมอารี เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาให้คุณค่าให้เกียรติคุณทั้งต่อหน้าและก็ลับหลังนะคะ เขาจะมีแต่พลังงานดีๆให้กับคุณ เพราะ The Empress คือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใจดีมากนะคะ ใจดีแบบว่า ถ้าเขาได้รักใครสักคน เขาจะรักคนรักของเขาอะ เหมือน เหมือนความรักของแม่มอบให้กับลูกอะไรประมาณนั้น เขาจะเข้ามารักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจของเขา จะไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่ในใจของเขาเลยนะคะ และคนคนนี้เขาก็คิดว่าคุณนี่แหละ คือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคู่ของเขา คุณน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ใจดีเหลือเกิน มีภาวะเป็นผู้นำ จิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน คุณงามตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของคุณ คุณก็เป็นคนสวย คนหล่อ ดูดีเฉิดฉาย คุณมีเสน่ห์ คุณมีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอของคุณ คุณก็เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยน อ่อนหวาน จิตใจโอบอ้อมอารี ใจดีเหลือเกิน จึงทำให้คนคนนี้เขาคิดว่าเขาได้พบได้เจอแล้วคู่ของเขาก็คือคุณ เขาคิดว่าคุณน่ะนิสัยใจคอเหมือนเขาเลยเนี่ยเขารักคุณ เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามารักคุณรักเดียวใจเดียวให้กับคุณ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่อยู่ในหัวใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น Chariot ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ จากการสื่อสารโลกออนไลน์ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หรือเป็นคนไทยเราก็ได้ที่อยู่ห่างจากคุณไป ต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ คุณกับเขาแตกต่างกันนะ บางคนแตกต่างกันทางด้านอายุ บางคนแตกต่างกันทางด้านสถานการณ์ทางด้านสังคม หรือการเงินนะคะ คนคนนี้เขากำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมายเห็นไหม แต่เขาไม่ได้สนใจใครเลย ถึงแม้ว่าจะมีคนมาเสนอตัวให้เขา จะเข้ามามอบความรักให้กับเขา แต่เขาไม่ได้สนใจใครนะคะ เขาล็อกเขา เขาล็อกออกจากตัวของเขาหมดเลย นะคะ แต่เมื่อเขาเห็นคุณเห็นไหม เมื่อเขาเห็นคุณ เขามั่นใจในตัวของเขาว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดที่เขามองมา เขาจับถ้วยใบนี้ก็คือคุณมาแนบปากของเขานะคะ เขารักคุณ เขาเลือกแล้วก็คือคุณ คุณนี่แหละที่เหมาะสมคู่ควรที่จะมาเป็นคู่ครองคู่ชีวิตของเขา ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิตนะคะ สามไม้เท้า เห็นไหม คนคนนี้เขารอคอยคนที่ใช่ของเขาอยู่ นะคะ ถ้าใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของเขามาล้อเล่นกับความรู้สึกของเขา เขาไม่เอานะคะ เขาจัดการออกจากชีวิตของเขาไปหมด เขาจะรอคอยคนที่ใช่ของเขา คู่ของเขาเท่านั้นก็คือคุณ นะคะ คุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นคนที่ใช่ของเขานะคะ สี่ถ้วยเห็นไหมนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเคยจบกับความรักมา เคยผ่านในเรื่องของความรักมานะคะ จึงทำให้เขามาโฟกัสในเรื่องของการงาน โฟกัสสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเขาเท่านั้น มีคนเข้าหาเขาเอาความรักมามอบให้กับเขา แต่เขาไม่ได้สนใจใคร สนใจโฟกัสแต่งานของเขาเท่านั้น และเขาก็รอคอยคนที่ใช่ของเขา คนรักที่ดีคู่ของเขา คู่แท้ๆของเขาเท่านั้น ก็คือคุณ เขาจะได้พบได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะ The Hangman พลังงานของคนคนนี้เขาเคยจบกับความรักมาก่อน ความรักพังความรักไปต่อกันไม่ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นพลังงานของเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาหยุดอยู่ที่คุณนะคะ เขาจะเข้ามายึดติดอยู่ที่คุณ หยุดอยู่ที่คุณ เพราะว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ อยู่ในใจของเขาเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ อัศวินถือถ้วย เห็นไหมคนทางไกลนะ บางคนนะ กำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ การเดินทางของเขาในครั้งนี้ เขาจะเข้ามามอบความรัก มอบหัวใจของเขา สิ่งที่ดีๆ ความรักที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคุณ เขาเข้ามา เขาจะเข้ามาปกป้องคุณด้วยนะ เห็นไหมนะคะ เห็นไหม เขาเอาโล่มาด้วย เขาพร้อมที่จะเดินทางเข้ามาปกป้องคุณ ปกป้องความรักของคุณกับเขาอะ ให้คุณกับเขาอยู่เคียงข้างกัน มีกันและกันเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ สามถ้วย โอ้ เห็นไหม คนคนนี้เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุด นะคะ เขาจะเข้ามาให้ความชัดเจนกับคุณ เขาจะพาคุณออกงานออกสังคมของเขา พาคุณไปกินเลี้ยง พาคุณไปพบปะเพื่อนฝูงของเขา แนะนำให้ทุกคนรู้ว่าคุณนี่แหละคือ คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเขา ที่จะเข้ามาเป็นภรรยาเป็นสามีของเขานะคะ สิบดาบ โอ้ นะคะ คนคนนี้เขาจบกับความรักมา ความรักพัง ความรักไปต่อกันไม่ได้ เขาอาจจะเจอชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะ จึงทำให้พลังงานของเขาอะมาโฟกัสในเรื่องของการงาน ไม่ได้สนใจใครเห็นไหม โฟกัสในเรื่องการงานไม่ได้สนใจใครเลย แล้วก็รอคอยคนที่ใช่ รอคู่แท้ของเขาเท่านั้น นะคะ ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ตามที่จะเข้ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของเขา มาหลอกมาลวงเขา เขาไม่เอานะคะ เขาจะรอคอยคนที่ใช่คู่แท้ของเขาเท่านั้นก็คือคุณ เขาจะได้จบการรอคอยแล้วนะคะ สิบดาบคือการจบ สามไม้เท้าเห็นไหม สามไม้เท้าแห่งการรอคอย สิบดาบคือการจบ เขาจะได้จบการรอคอยแล้ว เขาจะได้พบได้เจอคุณแล้ว เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วนะ เขาคิดว่าคุณนี่แหละคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็นความสุขของเขา นะคะ คุณคือโลกทั้งใบของเขา เขารักคุณ โอ้ ราชินีถือเหรียญนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้าเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมนะคะ คุณมีค่าสำหรับเขาที่สุด เขาจะเข้ามาให้ค่าให้เกียรติคุณ เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี เหมือนที่เขามองเหรียญเห็นไหมนะคะ เขาเข้ามามองเห็นคุณค่าในตัวของคุณให้เกียรติคุณ ให้ความรักความอบอุ่น ความสบายใจกับคุณนะคะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีเหลือเกิน ผู้หญิงอะไรผู้ชายอะไร รูปร่างหน้าตาก็ดีสวยหล่อ แถมยังทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เก็บเงินเก่งอีกด้วยนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายแบบนี้หายากเหลือเกิน นี่เขาจะไม่ปล่อยเขาได้เจอแล้วคนที่ใช่ของเขา ที่เขารอคอยมานานแสนนาน คู่ของเขาเขาได้เจอแล้วก็คือคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนคุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้แบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาจู่โจมคุณ เขาจะเข้ามาให้ความรักความยุติธรรมกับคุณนะคะ สิบถ้วย โอ้ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เข้ามาจริงจังจริงใจกับคุณ ถ้าคุณกับเขาได้รู้จักกันสักพักหนึ่ง เขาอาจจะพูดมาคุยกับคุณถึงเรื่องการแต่งงาน การสร้างอนาคตไปด้วยกันก็เป็นไปได้นะคะ สิบถ้วยคือไพ่แห่งการแต่งงาน คุณกับเขาได้แต่งงานกันแล้ว เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขที่สุด เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขสบายทั้งกายและใจ กินอิ่มนอนหลับสบาย มีเงินใช้เงินจ่ายแบบไม่ขาดมือไม่ขาดสาย เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายนะคะ เขาจะเข้ามามีความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับคุณ และเขาก็คิดว่าคุณก็จะมีความรักที่รักเดียวใจเดียวให้กับเขาเช่นกัน โอ้ The Wheel of Fortune ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณกับเขาอะที่ได้พบได้เจอกันนะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นะคะ เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กัน เคยทำบุญร่วมกันมา บุญนำพาวาสนาส่ง โชคชะตานำพาให้คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันและได้มารักกัน เพราะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ แปดไม้เท้า โอ้ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามารักคุณ เขาจะเข้ามาลุกคุณอย่างหนัก เขาจะเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณกับเขาอ่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เขาจะมาลุกคุณมาขอคุณแต่งงาน อยู่กับคุณเป็นครอบครัวอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคงนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคน คุณจะได้พบได้เจอคนรักของคุณคนนี้จากการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ แปดไม้เท้าขึ้นมา แปดไม้เท้าคือไพ่แห่งการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ เจ็ดเหรียญ โอ้ เห็นไหม เมื่อคนคนนี้เข้าเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามารักคุณ มาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างใจจดใจจ่อ นะคะ จะมาหยุดอยู่ที่คุณนี่แหละไม่ไปไหนแล้ว คนรักที่ดีของเขาก็คือคุณนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเกิดในวันศุกร์นะคะ แล้วก็วันพฤหัสบดี วันเสาร์ วันพุธ วันอังคาร วันอาทิตย์นะคะ หกเหรียญ โอ้ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดี เขาจะเข้ามาทุ่มเทให้คุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ ให้ความรักความอบอุ่น ความสบายใจกับคุณ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทอง เขาก็จะเข้ามาเป็นผู้ให้กับคุณ ให้เงินคุณใช้คุณจ่ายแบบไม่ขาดมือ เขาจะเข้ามาเปย์มาดูแลมา support คุณ The Magician โอ้ คนคนนี้ เมื่อเขาได้พบได้เจอคุณแล้วนะ เขามองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เก่งเหลือเกิน ฉลาดเหลือเกิน คุณน่ะ มีสติปัญญาดี มีความคิดสร้างสรรค์ มีภาวะเป็นผู้นำ มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดต่อเขาเหลือเกิน ทำให้พนักงานของเขารักคุณมาก เขาพร้อมที่จะเข้ามามีความรักที่ไร้เงื่อนไขกับคุณนะคะ The Tower ไพ่แห่งการกระทันหันเกิดขึ้นอีกหนึ่งใบแล้วนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ บางคนเห็นไหมคุณจะได้พบเจอความรักกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ อยู่ดีๆ คุณอาจจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่ง และไปพบไปเจอเขาแบบกระทันหัน แบบที่ไม่ทันตั้งตัวก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคน คนคนนี้ของคุณคู่ของคุณอาจจะทักคุณมาทางสื่อสารโลกออนไลน์แบบกระทันหัน ก็เป็นไปได้นะคะ สิบเหรียญ โอ้ สิบเหรียญ แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ คนคนนี้เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายนะคะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทั้งสามใบนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคและปัญหาอะไรก็ตามในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณ มีความสุขสบายมากขึ้น นะคะ เขาจะเข้ามาขอคุณแต่งงาน อยู่กับคุณเป็นครอบครัว จะมาเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณ มาอยู่บ้านหลังเดียวกับคุณ เขาจะเข้ามามีความรักที่มีความหนักแน่นมั่นคงให้กับคุณ นะคะ คุณจะมีความสุขมากนะคะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เด็กถือถ้วย หรือบางคนคนคนนี้ที่เขาจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณ พลังงานของเขาอาจจะเป็นเด็ก อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณก็ได้ที่อายุน้อยกว่าเขานะคะ บางคนก็จะเจอคนรุ่นราวคราวเดียวกัน อายุใกล้เคียงกัน บางคนก็จะเจอคนอายุน้อยกว่าคุณมากๆ หรือคุณก็ได้อายุน้อยกว่าเขามากๆ ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามารักคุณ มีความรักที่จริงจังจริงใจกับคุณ ความรักของเขาเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่มีอะไรแอบแฝงอยู่ในความรักของเขาเลย เขาจะเข้ามารักคุณ มอบความรัก มอบหัวใจของเขาทั้งดวงให้กับคุณ แต่เพียงผู้เดียวนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนคุณก็ได้พบได้เจอแล้วนะตอนนี้นะกำลังจะพูดคุยกันอยู่ เพราะไพ่แห่งการพูดคุยติดต่อสื่อสารขึ้นมานะคะกำลังจะศึกษาดูใจกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคู่ของคุณในอนาคตวันข้างหน้าคุณกับเขาจะได้แต่งงานกันนะ เห็นไหมสิบถ้วยขึ้นมานะคะสิบถ้วยสิบเหรียญนะคะ คุณกับเขาจะได้แต่งงานกัน เมื่อคุณกับเขาได้แต่งงานกันแล้ว คนคนนี้เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเห็นไหมไพ่หกเหรียญเจ็ดเหรียญราชินีถือเหรียญแล้วก็สิบเหรียญขึ้นมา เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นมากกว่านี้ คุณจะมีแต่ความสุขกายสบายใจ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าเขาจะเข้ามารักคุณ จะมาหยุดอยู่ที่คุณ จะมาเป็นคนรักที่มีความหนักแน่นมั่นคง อยู่กับคุณเป็นครอบครัวอยู่บ้านหลังเดียวกับคุณอย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคงนะคะ หรือชาวคนโสดลัคนาราศีพฤษภบางคน ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่ได้พบเลยตอนนี้นะ ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะคะ ถ้าคุณมีคู่ในอนาคตวันข้างหน้าคุณจะได้พบได้เจอคู่ของคุณ ถ้าคุณมีคู่นะ บางคนก็เกิดมาไม่มีคู่ก็มีนะคะ คุณจะได้พบได้เจอคู่ของคุณเมื่อถึงเวลานะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมา Wheel of Fortune คือเมื่อถึงเวลาเท่านั้น คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้ของคุณ คู่ของคุณ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่คู่ควร คุณจะได้พบได้เจอคนคนนี้อย่างแน่นอนนะคะ เมื่อคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นมากกว่านี้ ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ดีขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน คุณจะมีความสุขมากๆเลย เขาจะเข้ามามอบแต่พลังงานความรักที่สบายใจ ความรักที่มีแต่ความสุข เขาจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เขาจะเข้ามาทำให้คุณสุขสบายนะคะ นี่คือพลังงานความรักคนโสดของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีค่ะ